สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พวกเราก็มาพบกับคุณครูรถอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็ยังเรียนกันในหน่วยเมืองไทยที่รัก วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องมารยาทไทย แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้กันในวันนี้ คุณครูจะพาเด็กๆมาออกกำลังกายกันก่อนนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเพลงมารยาทไทยมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเต้นและร้องเพลงมารยาทไทยพร้อมกันเลยค่ะ
มารยาทเด็กดี
น่ารัก น่ารัก น่ารักจังเด็กไทย อ่อนน้อมแจ่มใส ภูมิใจในความเป็นไทย มารยาทงดงาม ตามวัฒนธรรมไทย ยิ้มแย้มทักทาย เด็กไทยมารยาทไทย เจอผู้ใหญ่ก็ยกมือไหว้พนมมืออย่างตั้งใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทำผิดไม่ได้ตั้งใจ ได้โปรดให้อภัย
ผมขอโทษครับ
หนูขอโทษค่ะ พูดตอบแทนความมีน้ำใจที่มอบสิ่งดีๆมาให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอโทษ ขอบคุณ สวัสดี พูดไพเราะอย่างนี้มารยาทที่ดี มารยาทเด็กไทย น่ารัก น่ารัก น่ารักจังเด็กไทย อ่อนน้อมแจ่มใส ภูมิใจในความเป็นไทย มารยาทงดงาม ตามวัฒนธรรมไทย ยิ้มแย้มทักทาย เด็กไทยมารยาทไทย เจอผู้ใหญ่ก็ยกมือไหว้พนมมืออย่างตั้งใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทำผิดไม่ได้ตั้งใจ ได้โปรดให้อภัย ผมขอโทษครับ
หนูขอโทษค่ะ
พูดตอบแทนความมีน้ำใจ ที่มอบสิ่งดีๆมาให้
ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ
ขอโทษ ขอบคุณ สวัสดี พูดไพเราะอย่างนี้มารยาทที่ดี มารยาทเด็กไทย น่ารัก น่ารัก น่ารักจังเด็กไทย อ่อนน้อมแจ่มใส ภูมิใจในความเป็นไทย มารยาทงดงาม ตามวัฒนธรรมไทย ยิ้มแย้มทักทาย เด็กไทย มารยาทไทย
เด็กๆลองช่วยกันตอบคุณครูสิว่าในเพลงมารยาทเด็กดีเขากล่าวถึงอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีการทักทาย การยิ้มแย้มแจ่มใส การไหว้ที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย การอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นมารยาทตามวัฒนธรรมนั่นเองนะคะ คุณครูก็มีภาพมารยาทไทยมาให้เด็กๆดูกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็คือภาพการฟังนะคะ เด็กๆทุกคนต้องมีมารยาทในการฟังนะคะ และนี่ก็คือภาพการพูดนะคะ เด็กๆทุกคนต้องมีมารยาทในการพูด ฟังผู้อื่นพูดให้จบก่อน แล้วเด็กๆค่อยแสดงความคิดเห็นนะคะ นี่ก็คือภาพการรับของจากผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆต้องมีมารยาทในการรับของจากผู้ใหญ่ ไหว้แล้วก็ก้มหัวลงนั่นเองนะคะ และนี่คือภาพการรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ เด็กๆทุกคนต้องมีมารยาทในการรับประทานอาหาร เช่น การใช้ช้อนกลาง ไม่พูดในขณะรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ และภาพนี้ก็เป็นภาพการไหว้แบบไทยนั่นเองนะคะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตซิว่าภาพมารยาทในการเรียนหนังสือถูกระเบียบหรือไม่คะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพที่เด็กๆตั้งใจเรียน เป็นภาพที่ถูกระเบียบนั่นเองนะคะ และภาพนี้ล่ะคะ เด็กๆลองช่วยกันสังเกตซิว่าเป็นภาพที่ถูกระเบียบหรือผิดระเบียบคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้เป็นภาพที่ผิดระเบียบนะคะ เด็กๆไม่สนใจเวลาครูสอนนั่นเองนะคะ แล้วภาพนี้ล่ะคะ เด็กๆลองช่วยกันสังเกตอีกภาพสิคะว่าภาพนี้ถูกระเบียบหรือผิดระเบียบคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพนี้เป็นภาพที่ถูกระเบียบนะคะ เด็กๆตั้งใจเรียนในขณะที่ครูสอนนั่นเองนะคะ เด็กๆทุกคนต้องมีมารยาทในการฟังคุณครูสอนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูภาพการปฏิบัติการไหว้แบบสามง่ามนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะเด็กๆคือการไหว้แบบสามง่ามของเรานะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการไหว้เป็นเอกลักษณ์ของสามง่ามของเราเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาช่วยคุณครูทบทวนสิคะว่ามารยาทไทยมีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีมารยาทในการฟัง มารยาทในการพูด มารยาทในการรับของจากผู้ใหญ่ มารยาทการรับประทานอาหาร และมารยาทการไหว้นั่นเองนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอ การไหว้แบบสามง่ามส่งมาในไลน์กลุ่มให้คุณครูชมด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วเด็กๆอย่าลืมทำใบงานกันด้วยนะคะ คุณครูขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย